สวัสดีครับทุกคน ก็ไม่ได้ลงคลิปมาก็ประมาณจะเกือบเดือนนะครับ คือย้ายภูมิลำเนากลับมาอยู่บ้านเกิดนะครับ ดูครับ มาเลี้ยงวัว <coughs> มาทำเกษตรนะครับ ผสมผสานก็ไม่เชิงว่า เน้นเกษตรเท่าไหร่ก็จะเน้นไปทางแบบ ก็รวมๆกันนะครับ ภาพรวมก็ใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านนอกนะครับ และนี่คือถุงโหระพานะครับ ที่ผมไปสั่งเขาถอนมาให้ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะปลูกนี่ครับ เรียงกันแค่นี้ ปลูกแบบไม่ได้ไถไม่อะไรนะครับ ก็ขุดปลูก ขุดปลูก ขุดปลูก เสียบ เสียบ เสียบไปเรื่อยนะครับ ก็ผมจะปลูกแบบง่ายๆนะครับ ปลูกแบบคนขี้เกียจ ผมคิดว่าแค่ได้รดน้ำมันก็น่าจะติดนะครับ มีชีวิตรอดนะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะ ตอนนี้ก็จะปลูกแบบเอาเสียมสับแล้วก็งัดแล้วก็จิ้ม เสียมสับแล้วก็จิ้มนะครับ ดูครับ ก็ถุงหนึ่งก็ประมาณนี้แหละครับ เขาขายเป็นกำนะครับ เขาไปถอนกล้าให้กล้าโหระพานะครับ อันนี้ก็ครึ่งวันแล้ว ตอนแรกผมก็ยังขาวอยู่นะครับ พอดีกลับมาก็ลุยเลยครับ ทำสวนพอดีมันรก ก็ อย่างว่าแหละครับ อยู่บ้านนอกเราก็ใช้ชีวิตไปตามบ้านนอกคอกนา ทำไร่หาหอยปูปลานะครับผม พูดพร่ำไปเรื่อยแหละ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวรออีกสักหน่อย น่าจะสวยกว่านี้ หลังจากที่ปลูก โหระพาเสร็จนะครับ ก็เที่ยงครึ่ง รอไปครึ่งวันนะครับ อันนี้ปลาดุกที่ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ มันขึ้นจากหนองขึ้นจากสระ จับได้ เอามาทอด ผมคิดว่ามันจะคาวอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยใส่เกลือเยอะไปหน่อย ใส่เกลือล้างล้าง แล้วก็ใส่เกลืออีกทีหนึ่ง แล้วก็มาทอด ทีนี้สุดยอดเลยครับ ความเค็ม ปลาดุกนาครับ ความเค็มเป็นเลิศ เมื่อคืนนี้ว่าจะถ่าย พอดีฟ้า ร้อง ไม่กล้าถ่ายกลัวครับ บรรยากาศทุ่งนามันก็จะดีสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือ อยู่ทุ่งนานี่คือห่างจากบ้านคนนะครับ ห่างจากบ้านเพื่อน บ้านพี่น้องอย่างเงี้ยครับ ก็จะเงียบเหงาหน่อย ก็ได้ยินเสียงนกเสียงกาไปนะครับ ตอนกลางคืนก็เสียงกบเสียงเขียดร้อง ที่เห็นเป็นกำแพงกำแพงวัดนะครับ อยู่ติดวัด สำหรับใครที่กลัวก็ยังว่าครับ แต่ละคนมันชอบไม่เหมือนกัน แล้วก็ คิดไม่เหมือนกัน ผมออกมาทำบ้านครั้งแรก มีคนมาว่าโอ้ทำไม กล้ามานอนติดวัดนะครับ ผมก็ ไม่รู้สิไม่กลัวนะครับ ผม เป็นเด็กวัดมาก่อน แต่ก่อนก็ ไปบวชเณร ภาคฤดูร้อนนะครับ ก็ บวชอยู่นู่นอยู่ จังหวัดพิจิตร ผมก็อยู่กับวัดก็เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อยู่หลายเดือน แล้วก็ ไปบวชเกือบทุกปีช่วงที่ยัง เป็นเด็กนะครับ ผมก็ไม่คิดกลัวนะครับ ก็ปกติดีนะครับ เหมือนแบบ ตอนกลางคืนเนี่ย ไม่มีใครกล้าเดินออกมาทุ่งนาคนเดียวนะครับ ผมเดินออกมาทุ่งนามาผูกเปนอนนะครับ ผมก็ไม่ได้กลัวอะไร แล้วก็หลังจากนั้นหลังจากที่มาผูกเปนอนแล้วก็ มีเพื่อนมีพี่มีน้องก็ ออกมา สังสรรค์กันอยู่ทุ่งนาก็ มันได้บรรยากาศแบบสุดยอด แต่ช่วงนี้ก็มีลูกแล้ว ก็อาจจะ เบาๆลงสักนิดหนึ่งก็มาเน้น สร้างหลักปักฐาน เค็มมากครับ เหมือนกินเกลือ ให้ข้าวเสร็จนี่ก็ ไปวัวกินน้ำต่อนะครับ อยู่ ทุ่งนาอยู่สวนก็ประมาณนี้ครับทำวนไปวนมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอให้ลูกโตอีกสักนิดหนึ่งก็ จะ ออกเที่ยวกันนะครับ ผมเป็นคนอยู่ที่เดิมๆไม่ค่อยได้นะครับ คือ ต้อง ไปหา ชมบรรยากาศใหม่ๆบ้าง เค็ม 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 ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่ต้องเริ่มต้นใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นเกษตร หรือทำงานเสริม ก็ลองดูครับ ชีวิตนี้มันต้องลอง ไปครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม